พื้นไม้สวยเรียบเนียน งานเสร็จไวด้วยพลัง 3 แรงม้าครับ เครื่องขัดพื้นไม้นะครับ XYLON 12 นิ้วครับ ขัดสะอาดเก็บฝุ่นเงียบกริบนะครับ มืออาชีพต้องเลือกครับ เปลี่ยนงานขัดพื้นไม้ให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ด้วยพลังที่เหนือกว่า พบกับ XYLON รุ่น XYL 0304 เครื่องขัดพื้นไม้ขนาด 12 นิ้วครับ มอเตอร์กำลังสูง 3 แรงม้า 220 โวลต์นะครับ ตัวช่วยมืออาชีพสำหรับงานขัดพื้นไม้ในบ้านนะครับ ไปไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือโกดังนะครับ ให้พื้นของคุณเรียบเนียนสวยงามได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ขัดได้กว้างแล้วก็เร็วกว่า ด้วยสายพานหน้ากว้าง 12 นิ้วครับ ครอบคลุมพื้นที่กว้างลดเวลาการทำงาน กำลังสูงครับ มอเตอร์ 3 แรงม้าทำงานต่อเนื่องได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุด ระบบดูดฝุ่นในตัว เก็บฝุ่นเข้าถุง ลดการฟุ้งกระจายนะครับ ดูแลสุขภาพและความสะอาดในพื้นที่ เสียงเงียบ วัสดุแข็งทนทานนะครับ ออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนานแม้ในเป็นงานหนักนะครับ รับประกันคุณภาพ 1 ปีเต็ม มั่นใจในทุกการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นงานปรับปรุงบ้าน หรือดูแลพื้นไม้ระดับอุตสาหกรรมนะครับ XYLON XYL 0304 คือตัวเลือกที่มืออาชีพไว้วางใจนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ